สร้างแชทย่อยเพื่อจัดการชั้นเรียนด้วย ไลน์ Open Chat ไลน์ จัดเป็นแพลตฟอร์มในการติดต่อสื่อสารที่ทุกคนใช้อยู่เป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งในปัจจุบัน ไลน์ มีคุณสมบัติต่างๆ มากมายให้เลือกใช้ ที่สามารถนำไปใช้จัดการชั้นเรียนได้ การสร้าง ไลน์ Open Chat นั้นง่ายมากๆนะครับ เริ่มต้นด้วยการเข้า ไลน์ ที่หน้าต่างแชท กดปุ่มมุมขวาบน ที่มีสัญลักษณ์ Open Chat จะเข้าสู่หน้าหลัก Open Chat ให้สังเกตมุมล่างขวา ให้กดที่ปุ่มสีเขียว จากนั้นครับ ตั้งชื่อ Open Chat กดต่อไปที่มุมบนขวา แล้วค่อยตั้งชื่อตัวเอง แล้วจึงกดเสร็จสิ้น ซึ่งตอนนี้เราจะได้ Open Chat มาเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไป จะเป็นขั้นตอนการสร้างแชทย่อย ซึ่งก็แล้วแต่คุณครูจะแบ่งตามห้องเรียน หรือว่าแบ่งตามรายวิชา โดยเริ่มต้นจากการกดที่มุมบนขวา สัญลักษณ์สามขีด แล้วเลือกคำว่าแชท จากนั้นกดเครื่องหมายคำพูดที่มุมบนขวา กรอกข้อมูลแชทย่อย และกดเสร็จสิ้น ซึ่งคุณครูสามารถสร้างห้องย่อยไว้รับรองนักเรียนแต่ละห้องได้มากมาย และกดแชร์ลิงก์ให้นักเรียนเข้ามาได้ตั้ง ห้าพัน คน จะเห็นได้ว่าการสร้างแชทย่อยเพื่อจัดการชั้นเรียนด้วย Open Chat นั้น ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับคุณครูและนักเรียน เพื่อติดต่อสื่อสารและมอบหมายงานให้กับนักเรียนนะครับ แม้จะเข้า ไลน์ Open Chat ทีหลัง ก็สามารถอ่านข้อมูลย้อนหลังได้ ถ้าคุณครูเห็นประโยชน์ของ ไลน์ Open Chat แบบนี้แล้ว ก็อย่าลืมเอาไปปรับใช้กันนะครับ